สวัสดีจ้า พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ดวงนี้เป็นคลิปรายปักษ์นะคะ ปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ หนึ่ง ถึง สิบหก กรกฎาคม คนที่เกิดวันเสาร์ทุกๆท่าน สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนวันเสาร์ทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ หากแมนชื่นชอบฝากกดติดตามฝากกดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท สาม คำถามความรัก เก้าสิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ โอนเงินส่งสลิป แล้วก็พิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย ย้ำอีกครั้งว่าเพจ Facebook ชื่อส้มมะพยากรณ์ภาษาไทย ทักแชทมาเลยค่ะ กติกาและรายละเอียดพร้อมทั้งเลขบัญชี อยู่ในกล่องข้อความยินดีให้บริการนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เนาะ ในเรื่องของความคิดวิตกกังวลเครียดอึดอัด ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ยมีปัญหาให้ต่อสู้ มีเรื่องให้ต้องฝ่าฟัน เจ็ดไม้เท้าหมายถึงต้องเต็มที่ บางครั้งการงาน การเจรจาการติดต่ออุปสรรคขวากหนามเยอะมาก ค่อนข้างที่จะเคี่ยวลากดินอยู่พอสมควรเหมือนกัน บางคนมองไม่เห็นทางเลยว่ามันจะสำเร็จได้ยังไง มันจะทำได้ได้ยังไง หลายคนคิดกังวลไปเองล่วงหน้า บางคนย้ำคิดย้ำทำ โดยเฉพาะบางเรื่องที่เคยผิดพลาดที่เคยผิดหวัง เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เนี่ย ต้องเคารพในกฎของเวลา เวลาจะเป็นสิ่งที่เยียวยาทุกๆสิ่ง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดันค่ะ ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว จงยอมรับว่ามันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว ขอให้คนวันเสาร์จงตั้งสติและพร้อมที่จะเผชิญหน้า แต่ในระยะนี้เนี่ยมันมีเรื่องของความครุ่นคิด ไพ่ห้าถ้วยหมายถึงการยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆ การจมปลักอยู่กับอดีต การยึดติดอยู่กับความผิดพลาดความผิดหวัง หรือบางคนรู้สึกอึดอัดใจ เหนื่อยใจ ถูกจับจ้อง ถูกเพ่งเล็ง มันเหมือนว่าตอนนี้ทำงานอะไรก็ไม่มีความสุขเลย หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนงาน บางคนอยากจะย้ายงาน แต่มันอาจจะยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เราได้ย้ายหรือได้ไปสักที บางคนรองานที่ใหม่ รอการสัมภาษณ์ รอการเริ่มต้น ข่าวดีก็ยังมาไม่ถึงสักที เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ตอนเนี้ย ตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ใครจะมองเรายังไง ใครมันจะเพ่งเล็ง หรือใครมันจะจับผิดอะไรยังไงช่างมัน เราไม่ต้องไปสนใจใครมาก แล้วไม่ต้องโทษตัวเองเลย คุณไม่ได้ทำอะไรไม่ดี คุณไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะฉะนั้นตั้งใจทำหน้าที่ของเรา แล้ววันหนึ่งเนี่ย เมื่อโอกาสของเรามาถึง อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะไปตรงนี้ ก็สามารถที่จะลาออก แล้วก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ได้เลย ส่วนใครที่ทำกิจการ หรือใครที่ตอนนี้เป็นเรื่องของการลงทุน การคิดว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วอยากจะลงทุน อาจจะต้องคิดให้รอบคอบ ไพ่เด็กถือเหรียญเขาบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่มีหัวการค้า ก็สามารถค่อยๆคิดริเริ่ม ค่อยๆลงทุนได้ แต่เริ่มต้นจากเล็กๆไปหาใหญ่ อย่าเพิ่งเล่นใหญ่ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะ เอาทีละนิดทีละหน่อย พอมันเริ่มได้ผลกำไร ค่อยๆขยับขยายไป ไม่ต้องรีบร้อน แล้วช่วงนี้การเจรจาเคี่ยวลากดินนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีปฏิภาณไหวพริบ แล้วใช้วาจาของเราให้เป็นประโยชน์ ในช่วงสัปดาห์แรกนี้ อะไรก็ตามที่คุณกำลังทำ มันอาจจะไม่ง่าย แต่ไพ่เจ็ดไม้เท้าบ่งบอกว่า แม้ว่ามันจะมีปัญหา มันจะมีอุปสรรค หรือมีเรื่องของการแข่งขันสูง แต่ถ้าคุณไม่ย่อท้อ คุณลุยเต็มที่ คุณสู้เต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่ตกงานว่างงาน ตอนนี้คู่แข่งมันเยอะ คุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม บ่มเพาะวิชา อ่านหนังสือนะคะ ดูตำรับตำราต่างๆ แล้วเตรียมตัวให้พร้อม การเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ใจสู้หรือเปล่า ถ้าใจสู้ก็อย่ามัวแต่มานั่งท้อ อย่ามัวแต่ปิดกั้นโอกาสตัวเอง ขอให้สู้ ขอให้ลุย กำลังใจต้องดีและกำลังกายก็ต้องดีเช่นกัน เป็นกำลังใจให้ ส่วนคนที่มีความรัก กรณีคนที่มีคู่มีเรื่องของความอึดอัด มีเรื่องของความทุกข์ใจ ส้มมาจะต้องบอกคนที่มีแฟนว่าบางครั้งเราจำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเอง บางครั้งเราจำเป็นต้องป้องกัน คนที่จะมาบ่อนทำลายความสัมพันธ์ของคุณ ไพ่มันไม่ได้บ่งบอกหรอกว่ามันจะมีเรื่องมือที่สามหรือมีรักซ้อน แต่มันเป็นความอึดอัด เช่น แฟนไม่ใส่ใจเราเลย แฟนละเลยเราไม่เคยสนใจเรา จะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบดูแลเราเหมือนเดิม มันจืดจางห่างหายไป หรือบางคนเนี่ยแฟนทำเหมือนเราเป็นนักโทษ คอยจับจ้อง คอยจับผิด คอยเพ่งเล็งจนเรารู้สึกอึดอัด หรือบางคนน่ะมันมีเหตุให้ห่างไกลกัน หรือมีเรื่องทะเลาะ หรือมีเรื่องเข้าใจผิดกันก่อนหน้านี้ ต่างคนต่างจะฟาดฟันกัน แล้วมันไม่ได้คุยกันด้วยเหตุผลน่ะ มันเป็นความอยากจะไฟอยากจะเอาชนะซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดทบทวนและพิจารณา พิจารณาทั้งตัวเราและพิจารณาทั้งตัวเขา แล้วอะไรที่มันหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันได้ อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึง แต่ถ้ามันปรับตัวเข้าหากันได้ ส้มมาว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี ไพ่บอกว่าไม่ได้เลิกกัน แต่ไพ่บอกว่ามันมีความทุกข์ มันอึดอัด มันย้ำคิดย้ำทำ หรือบางคนเนี่ยอกหักผิดหวังมา แต่ยังไม่สามารถ move on ได้ ยังยึดติดอยู่กับคนเดิมๆ ยังจมปลักอยู่กับคนเดิมๆ ยังยึดติดอยู่กับความผิดพลาดผิดหวัง มันเหมือนรู้สึกว่าโลกใบนี้มีผู้หญิงแค่เธอคนเดียว โลกใบนี้มีผู้ชายแค่คุณคนเดียว แล้วคุณไม่ยอมเอาตัวเองออกมาจากความทุกข์นั้น เลิกซะนะคะ เปิดผ้าปิดตาออก โลกใบนี้ยังกว้างใหญ่ ผู้หญิงยังมีอีกตั้งเยอะแยะมากมาย ผู้ชายก็เช่นกัน คนโสด สำหรับคนโสดตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมถึงขั้นปิดประตูหัวใจหรือถึงขั้นเรียกว่าปิดตายเลยก็ว่าได้ เหมือนทุกอกทุกใจกับความรักมาเยอะ เหนื่อยกับความรักมาเยอะ แล้วยังไม่พร้อมจะเปิดใจจริงๆคนวันเสาร์ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ เอาเรื่องเงินเอาเรื่องงานก่อน อุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตตอนนี้มีไว้ให้แก้ไข ถ้าไม่มีใครมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจหรือมาบั่นทอนกำลังใจของคุณ มันก็ดี จำไว้ว่าถ้ามีแฟนเนี่ยเขาไม่ได้ส่งเสริมหรือไม่ได้เป็นกำลังใจ ก็ say goodbye ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้โฟกัสอยู่ที่เรื่องงาน โฟกัสอยู่ที่เรื่องของความสำเร็จจะดีกว่าเนาะ ส่วนเรื่องเงินจริงๆแล้วเรื่องเงินเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ แต่มันก็มีรายจ่ายออกไปบ้าง ระมัดระวังผู้คนที่จะมาเบียดเบียนคุณ ใครที่ลงทุนอะไรไปก่อนหน้านี้ เตรียมเก็บเกี่ยวผลผลิต น้ำซึมบ่อทราย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะ แต่มันก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เป็นรายรับเข้ามา หรือเตรียมเงินไว้เพื่อจะลงทุนสักก้อนหนึ่งสามารถทำได้ แต่ค่อยๆริเริ่มจากเล็กๆไปหาใหญ่ ช่วงนี้เตือนเรื่องของการถูกหลอก ถูกโกง เตือนเรื่องการถูกยืมเงินไม่ได้คืน หรือเตือนเรื่องของการทำกระเป๋าเงินหาย เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องเงินอย่าไว้ใจใคร ทำอะไรก็ให้รอบคอบ โดยรวมสภาพคล่องทางการเงินยังดีอยู่ แต่อย่าหาเรื่องเสียเงินเพราะความใจอ่อนเด็ดขาดนะคะ กระเป๋าตังของมีค่าก็เช่นกัน เอาไว้ใกล้ๆตัวอย่าไปทำตกทำหล่นที่ไหนมันเสียดายนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ คนที่เกิดวันเสาร์ระมัดระวังปัญหาความเครียด ไมเกรน ปัญหาที่เกี่ยวกับสายตาและการมองเห็น ช่วงนี้ทานอะไรที่มันบำรุงสมอง ทานอะไรที่มันบำรุงสายตาบ้าง แล้วพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนให้เพียงพอหมายถึงการนอนหลับสนิทนะคะ นอนหลับสนิทโดยไม่คิดไม่กังวลอะไรใดทั้งสิ้น แล้วมันจะช่วยในเรื่องของความเครียด ความดัน หรือปัญหาไมเกรน และปัญหาสายตาได้ด้วย ก็อย่าลืมทานอาหารบำรุงสมอง แล้วก็ทานอาหารบำรุงสายตา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความคิด ทัศนคติ ถ้าคุณยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ ยึดติดอยู่กับความผิดหวังผิดพลาดล้มเหลว ตัวคุณก็จะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเอาตัวเองออกมาจากความทุกข์นะคะ ทำบุญด้วยแสงสว่าง ทำบุญกับคนตาบอด หรือทำบุญบำรุงค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียง เอาที่คุณสะดวกแต่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง แล้วในระยะนี้จะต้องเตือนว่าอาจจะมีงานขาวดำเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของมนุษย์โลก จงทำใจให้ได้ แล้วบอกกับตัวเองเสมอว่ามันเป็นธรรมดาของโลก ดังนั้นคนที่อยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย และหากมีข้อสงสัยไม่สบายใจ อยากจะดูดวงทักแชท Facebook Somma Taro พยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ